ขุดโพสต์สาวใหม่ หนุ่มกะลา หลังประกาศจบชีวิตคู่ 27 ปี เผยชัดความสุขคืออะไรทำทัวร์ลงสนั่น ชาวเน็ตวิจารณ์ยับ เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อนักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลา ได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยา คุณจูนดคู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า 27 ปี หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียล ล่าสุด หนุ่มกะลา ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กว่า จากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัวขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัวพร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ 27 ปี ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ของสาวรายหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มกะลา ซึ่งเจ้าตัวเป็นถึง CEO แบรนด์ดัง มักอวดความร่ำรวยและความเซ็กซี่ให้เห็นอยู่เสมอ โดยเธอได้โพสต์ข้อความเอาไว้ระบุว่า ความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่ได้นอนกอดคนที่รัก คนที่เขาเลือกและรักเรา ฝันดีค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีต่อใจ รวมทั้งข้อความที่มีคนไปเตือนเจ้าตัว แต่ก็โดนซัดกลับมาหน้าหงายทีเดียว